เอาล่ะ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเซฟจะมาทำคลิปเกี่ยวกับประวัติของ Mr. Zeff 13 นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ Mr. Zeff 13 ถูกก่อตั้งวันที่ 6 เดือน 9 ปี 2024 ลักษณะของเขาก็เหมือนกับตัวหลักใน Roblox ของผม แต่จะแปลกตรงที่ใส่หมวกสีขาว แว่นตาเป็นแว่นตาแบบใหม่ กางเกงสีน้ำเงิน และปากที่ไม่ยิ้มอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีอีกหลายรหัส เช่น Zeff 15Y Zeff 19Y Mr. Zeff 19 Mr. Zeff 14 GG Easy 1314 R Kondee โดยรหัสที่ถูกกล่าวมาทั้งหมดนั้น รวมถึง Mr. Zeff 13 และ Mr. Zeff 21 นั้น ผมเป็นคนเล่นเอง รหัสที่สร้างเป็นรหัสแรก คือรหัสที่ 30 สร้างตอน 2019 รหัสที่สร้างเป็นรหัสล่าสุด R Kondee สร้างเมื่อปี 2025 เดือนที่ผ่านมา อัตราการเล่น โอกาสที่ผมจะหยิบรหัส Mr. Zeff 13 มาเล่น คือ 0.20% รหัสนี้ถูกสร้างขึ้นในโทรศัพท์ของแม่ อัตราการเล่นของ R Kondee คือ 0.1% ถูกสร้างขึ้นในโน้ตบุ๊ก ปัจจุบันโน้ตบุ๊กนั้นอยู่กับแม่ของผม รหัส Mr. Zeff 13 เป็นรหัสที่ผมเอาไว้ใช้อัดคลิปแมป The Strongest Battleground โดยเฉพาะ เนื่องจากโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนั้น ไม่สามารถเล่นได้เนื่องจากอาการแหลกมากเกินไป โดยที่เห็นในคลิปทุกวันนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของMr.Zeff13 ยังไงก็ตามถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
La vida es un carrusel, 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 carrusel.
La vida, la vida es un carrusel, carrusel.